ที่ผมคิดว่าควรจะถือโอกาสพูดกับพวกท่านไม่ว่าเรื่องของสถาบันมหากษัตริย์เรื่องของความปรองดองยาเสพติดเรื่องทรัพยากรธรรมชาติซึ่งไปเกี่ยวข้องกับที่ดินป่าไม้นะครับแล้วก็เรื่องของ สิ่งที่โลกมีผลกับเราคือ TIP Report กับ IUU ผมพูดมาแล้ว ท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอท่านปกครองท้องที่ท้องถิ่นช่วยกันทำ นะครับพิสูจน์ตัวเองนะครับทำอย่างไรทำตามหน้าที่ตามกฎหมาย ไม่ละเว้นปฏิบัติที่สำคัญไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของความผิดทั้งหมดนี้ท่านอย่าไปยุ่งขีดเส้นใต้ของเก่า เริ่มทำกันใหม่ แล้วผมยืนยันว่าผมจะดูนะครับเดี๋ยวท่านลองฟังท่าน รัฐมนตรีช่วยกับท่านปลัดบ้างนะครับเดี๋ยวจะเบื่อหน้าผมนะครับผมมีเรื่องฝากนานๆเจอแค่นี้เดี๋ยวเชิญท่านรัฐมนตรีช่วย
กับกราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านเพื่อนข้าราชการมหาดไทย
ฮะ
รวมทั้งพวกเราที่อยู่ในภูมิภาคท้องถิ่นนะครับ
เพราะพี่เห็นพี่ประชุมอยู่จังหวัด กำลังอยู่ห้องประชุม
ทั้ง 76 จังหวัด รวมทั้งกทมด้วยครับ
เคยมาประชุมแต่เช้า
จากที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กรุณาให้
ตอนนี้กำลังประชุมอยู่พอดีมท1
นโยบายที่ชัดเจน เพราะว่าผลพวงของพวกเรามหาดไทยนั้น
เออเดี๋ยวคุยกันนะ
มี คนของเราอยู่ทุกพื้นที่เพราะฉะนั้นผมจะปรับมาอยู่ในส่วนของตัวบุคลากรของคนมหาดไทย
กำลังประชุมอยู่
ถามว่าพวกเรานั้นอยู่ในพื้นที่ ทุกตารางนิ้วใน 320 ล้านไร่ของประเทศไทยเนี่ย ผมขออนุญาตเป็นจุดที่เล็กที่สุด ในเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดิน และท้องที่ท้องถิ่น ก็คือ ระดับหมู่บ้านก่อน มีท่านผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน มีคณะกรรมการหมู่บ้าน ดูแล ต่อมาครับในระดับของอบต.ในพื้นที่หรือเทศบาลตำบลในพื้นที่หรือเทศบาลเมืองเนี่ย ท่านมีหน้าที่จะต้องพัฒนาอยู่แล้ว อีกส่วนหนึ่งระดับของท่านในอำเภอ มีปลัดอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการอยู่ ถามว่า เราพูดตรงนี้เองว่าท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบล ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ และคณะกรรมการหมู่บ้าน ล้านกว่าคนเนี่ยดูแล 320 ล้านไร่ อย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ให้ไว้เนี่ย ทำไมเราดูแลพื้นที่ได้ไม่หมด ตรงนี้คือประเด็นจุดหนึ่งที่เราคงจะต้องมาดูว่า เป็นระบบของการบริหารราชการแผ่นดินในระดับพื้นที่อำเภอหรือไม่ ฝากเป็นข้อสังเกตสำหรับท่านในอำเภอทั้ง 800 กว่าอำเภอนะครับ ช่วยดูตรงนี้ ต่อมาครับในระดับจังหวัด คนของมหาดไทยอยู่ในเกือบทุกหน่วยเลย และทำหน้าที่บริหารในพื้นที่ ท่านจะเป็นหัวของท่านส่วนราชการอื่นๆเนี่ย ถ้าท่านบริหารราชการแผ่นดินไม่ได้อย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ให้ทิศทางไว้ ถามว่า อนาคตข้างหน้า คนอื่นก็มาขอที่อยู่ของเราเนี่ย ท่านจะยอมไหม ถ้าท่านยอมได้นั่นหมายถึงว่า กระทรวงมหาดไทย100 กว่าปีที่เราตั้งมาเนี่ย ก็คงสูญสลาย อยู่ที่พวกเราในทุกพื้นที่ณวันนี้เนี่ยคนของมหาดไทยไม่ต่ำกว่า 300,000 คนนะครับ ไม่นับรวมอส 200,000 20,000 กว่าคนนะครับ 26,000 คนโดยประมาณณวันนี้เนี่ย ทุกตารางนิ้วเนี่ยคนของเราอยู่หมด ผมขอแตะไปที่หมู่บ้านเพราะว่าพระราชบัญญัติรักษาปกครองท้องที่ 2457 และที่แก้ไขเพิ่มเติมเนี่ย บุคคลแปลกหน้าที่เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยเนี่ยรู้หมดครับคณะกรรมการหมู่บ้านก็รู้เพราะในสิ่งต่างๆเหล่านี้เราไม่ค่อยปฏิบัติกันเพราะฉะนั้นผมฝากในเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินท้องที่ท้องถิ่นไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องช่วยกันดูแลพื้นที่ถ้าเราดูแลพื้นที่ได้หมดอย่างนี้ จังหวัดเองก็สบายในเรื่องของการบริหารจัดการเชิงพื้นที่เราสามารถควบคุมพื้นที่ได้หมด ปัญหาต่างๆทั้งปัญหาสังคมปัญหายาเสพติดปัญหาเรื่องค้ามนุษย์ ปัญหาในเรื่องทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมหรือต่างๆเนี่ยก็จะสูญหายไปหรือลดน้อยถอยลงไปทันที เพราะว่า เราสามารถเชื่อมกับท้องถิ่นเพื่อมาพัฒนาในหลายๆด้านได้ ประการที่สองสิ่งที่ผมต้องขอฝากกับพวกเรา ชาวมหาดไทยนะครับในฐานะคนมหาดไทยเนี่ย ขอให้ท่านอย่าเกี่ยวข้อง ทั้งทางตรงและทางอ้อมกับสิ่งผิดกฎหมาย และเป็นตัวอย่างที่ดี ตรงนี้ขอฝากไว้คงจะไม่ต้องอธิบาย ถือว่าเป็นนโยบายที่อยากจะให้พวกเราเป็นตัวอย่างรวมไปถึงนะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรและคณะกรรมการหมู่บ้านทุกหมู่บ้านขอให้เป็นตัวอย่างที่ดี บ้านเมืองเราคงสงบแล้วก็จะช่วยในเรื่องของปกป้องสถาบัน ปกป้องในเรื่องของความสมานฉันท์สามัคคีนะครับ ส่วนที่สามที่ผมคงจะต้องแตะลงไปนิดนึงครับว่า ในส่วนปัจจุบันนี้ข้อมูลที่ขึ้นมาเนี่ยพวกเราจะละเลยการไม่ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมาย มีอยู่สองลักษณะคือไม่รู้ แล้วก็ไม่แสวงหาองค์ความรู้กับอันที่สองเจตนาจงใจที่จะประพฤติปฏิบัติตามกฎหมายไม่ปฏิบัติตามกฎหมายส่วนนี้เองครับที่ทำให้ท่านรัฐมนตรีค่อนข้างหนักใจ เพราะว่าพวกเรานี่รู้อยู่แล้วว่าอะไรที่ผิดกฎหมายอะไรที่ถูกกฎหมายแล้วเราละเลยกันเพราะฉะนั้นปัญหาของบ้านเมือง ตรงนี้จึงออกมาเยอะมากก็คงขอฝากลงไปถึงระดับตั้งแต่ระดับท่านผู้ว่าลงไปจนถึงระดับตำบลหมู่บ้านนะครับรวมถึงท้องถิ่นด้วย ส่วนที่สี่สิ่งที่อยากจะขอทางส่วนกลางโดยเฉพาะท่านอธิบดีที่เกี่ยวข้องเนี่ย ในฐานะที่ท่านต้องกำกับดูแล ในแต่ละลำดับชั้นของบุคลากรของคนมหาดไทยเนี่ย มันจะต้องมีการกำกับดูแลแล้วเนี่ยในส่วนหนึ่งอย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กรุณาให้ไว้เนี่ยนะครับว่า น่าจะมีการกำหนดลงโทษหรือขีดเส้นอย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้ให้ไว้ หลังจากนี้ไปเนี่ยการกำกับดูแลลงโทษควรจะมีทุกระดับ เพราะมิฉะนั้นแล้วปัญหาก็จะไม่เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ แล้วก็จะหมักหมมต่อไป ตรงนี้ผมคงจะต้องสรุปประเด็นเพียง 4 ประเด็นตรงนี้เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้กับทางท่านปลัดกระทรวงท่านรองปลัดกระทรวงทิบดีนะครับ ได้กล่าวในเชิงของภาคปฏิบัติ เพราะถ้า 4 ด้านตรงนี้ 4 ประเด็นตรงนี้กับที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ให้ไว้เนี่ยผมว่าสถานการณ์บ้านเมืองต่างๆในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเนี่ยจะลดน้อยถอยลงแล้วก็เราเป็นตัวอย่างที่ดี อันสุดท้ายของพวกเราก็คือนิดเดียวครับว่าขอพวกเราเป็นตัวอย่างที่ดี ถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยก็ขอให้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเพื่อนข้าราชการ ของกระทรวงอื่นๆ ในส่วนของท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตร ขอให้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนในกรอบ ของการเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติครับขอบคุณครับ
กราบเรียนท่านรัฐมนตรี